สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงเดือนกรกฎาคมจะเป็นอย่างไรกันบ้าง มาฟังคำทำนายกันครับ เริ่มต้นด้วย นี่เลยครับ ไพ่ใบแรกครับ ตัวของ ชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงนี้ ด้วยความที่ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับครับ แสดงว่า เราเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตได้นะครับ เช่นเราอาจจะมีกินมีใช้หรือเจอกับสถานการณ์ที่เรารู้สึกอุดมสมบูรณ์มีความสุขอ่ะ มันอุดมสมบูรณ์มีความสุขไปด้วยเหมือนแบบทั้งสภาพความเป็นอยู่ การกินการใช้หรือความรู้สึกที่มันอยู่ในใจเงี้ย เราจะรู้สึกค่อนข้างแฮปปี้ มีความสุข รู้สึกมีความหวัง มีกำลังใจในการทำสิ่งต่างๆที่ดีเพื่อเสริมให้ชีวิตตัวเองเป็นไปในทางที่ดีนั่นเองครับ ก็เลยมองว่าชาวกันส่วนใหญ่ก็ดูจะอารมณ์แฮปปี้ขึ้นในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าพูดถึงในเรื่องการเงินเนี่ย ไพ่ขึ้นมาบอกว่า การเงินน่ะ คือด้วยความเป็นพระเกศเนาะ พระเกศเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นเทพที่แปรปรวนนะครับ แปรปรวนแสดงว่าการเงินอาจจะมีเรื่องของการหมุนเงิน มีเรื่องของการต้องคอยบริหารจัดการเรื่องการเงินอยู่บ้าง เพราะฉะนั้นอยากให้มีการระมัดระวังไว้ในเรื่องของการใช้เงินนะครับ แต่ถ้าเป็นคำแนะนำนะครับ พระเกศมงคล คือตราบใดถ้าตัวของคุณเองอ่ะเป็นคนที่ธรรมะธรรมโมหรือชอบทำบุญอยู่แล้วนะครับ จะดีมากครับ เพราะว่าการทำบุญ การสร้างสรรค์สิ่งที่ดีของเราเนี่ยในเรื่องบุญบารมีเนี่ยครับ จะเสริมให้ชาวกันครับ มีทิศทางการเงินที่ดีขึ้นได้นะฮะ บางทีอาจจะไม่จำเป็นต้องทำบุญในเรื่องการเงินอย่างเดียวก็ได้นะ บางครั้งมันหมายถึงการที่เราสมมุติกวาดลานวัดไปช่วยเหลือคนอื่นด้วยการใช้แรงกาย เนี่ยครับ สิ่งเหล่านี้มันก็ถือว่าเป็นบุญแล้ว เอ้ย เราก็อาจจะได้รับการตอบแทนที่ดีกลับมาด้วยก็ได้เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นสำหรับชาวกันเองอ่ะ ถือว่าขอให้ช่วงนี้สนใจเรื่องพวกนี้ เรื่องบุญ การทำความดีนะครับ จะช่วยเสริมให้การเงินของเรามันมีความมั่นคง ได้นะครับ โอเค ต่อมาครับ เรื่องของ การงานครับ ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยครับ บอกว่าการงานของชาวกันเนี่ย อาจจะมีเรื่องของความทุกข์เข้ามาอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่าเห็นไหมครับ คนถือแมงป่องอยู่อะ แมงป่องอยู่บนมืออะมันไม่ง่าย มันไม่ง่ายอยู่แล้วครับ มันเหมือนแบบมีเรื่องอะไรสักอย่างให้เราต้องกังวลอยู่ตลอด แล้วบางทีเราเองก็ปล่อยวางความเครียดได้ค่อนข้างยากด้วย ทุนเดิมของคนกันเนี่ยก็เป็นคนประเภทที่แบบ ผมใช้คำว่า perfectionist อะ เป็นคนติด perfect อะ อะไรที่มันไม่เข้าหูไม่เข้าตานิดหน่อยอะ จะรู้สึกว่า เฮ้ย แม่งไม่ได้ <laughs> มันต้อง perfect มันต้องสมบูรณ์ แต่พอมันไม่สมบูรณ์ปุ๊บ ทีนี้ความ perfectionist มาแล้วครับ มันเป็นอารมณ์เหมือนคนย้ำคิดย้ำทำก็ได้นะแบบเฮ้ยนี่มันไม่ดีอ่ะนี่มันไม่ได้อ่ะเราก็จะคิดวนๆๆๆๆอย่างเงี้ยแล้วประสาทรับประทานครับก็เลยต้องระวังไว้อะไรพวกนี้นะครับบางครั้งเนี่ยมันหมายถึงว่าคนกันบางคนนะครับอาจจะมีภาระการงานบางอย่างที่เรายังต้องอดทนอยู่มันไม่สามารถที่จะดีได้ภายในทันทีเราเลยอาจจะเหนื่อยเราเลยอาจจะเครียดก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นชาวกันส่วนใหญ่อาจจะยังต้องระมัดระวังอยู่นะเกี่ยวกับเรื่องความเครียดพยายาม ดูแลจิตใจดูแลบริหารจัดการการงานของตนเองให้ดีในช่วงนี้นะครับ ต่อมาครับ เรื่องของ ความรักครับ คนมีคู่ครับมีแนวโน้มนะครับที่อาจจะเกิดความอุดมสมบูรณ์การ take care การดูแล การทุ่มเทให้กันและกันเป็นอย่างดีครับไม่ว่าจะเป็นทั้งคนโสดคนมีแฟนคนคุยหรือสามีภรรยาก็ตามแนวโน้มความรักก็ดูจะมีทิศทางที่โอเคขึ้นในช่วงนี้นะครับแต่มันก็ ด้วยความที่เห็นไหม คือมันคือน้ำอ่ะพระแม่คงคาเนาะเป็นปลาที่ว่ายอยู่กลางน้ำ น้ำไม่นิ่งครับน้ำไม่นิ่ง <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะเจอกับความประสาทรับประทานได้ในบางมุมเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยต้องทำใจนิดนึงทำใจนิดนึงนะฮะทุนเดิมเราก็อาจจะเป็นคนไม่นิ่งอยู่แล้วเจอแฟนเจอคนรักตัวเองไม่นิ่งทีนี้ก็วุ่นใหญ่เลยแต่ถามว่าบริหารจัดการได้อยู่ไหมก็ถือว่าบริหารจัดการได้อยู่นะครับผมแต่คนโสดครับคนโสดไพ่ขึ้นมาจะกลับตาลปัตรเลยนะครับมันจะไม่เหมือนกันเลยเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า เห็นไหมครับโดนเทครับคนโสดระวังโดนเทนะครับก็เลยให้ระวังไว้ว่าถ้าเรามีการคุยกับใครอยู่ก็ตามเงี้ยบางคนมีโอกาสนกได้นะโดนเทได้นะครับหรือ แต่ถ้าคนที่โสดแบบโสดสนิทไปเลยอันเนี้ยจะเป็นอีกด้านหนึ่งเลยนะครับก็คืออาจจะมีคนมาเข้าหามาทุ่มเทให้กับตัวของเราด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาฮะ คือเรื่องของ คนรอบตัวครับ นี่ไพ่ขึ้นมาเป็นนางสีดา แล้วเป็นตัวแทนของราศีกันย์แสดงว่าเรามีโอกาสจะเจอคนรอบตัวที่ เหมือนตัวเราเองอะเจอคนรอบตัวที่เหมือนกันน่ะเราก็คิดเอาแล้วกันนะครับว่าเสือสองตัวมันอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้เพราะฉะนั้น มันมีโมเมนต์ที่อาจจะเกิดการจิกกัดกับคนรอบตัวได้มีความแบบ อีหยังวะ เงี้ยกับคนรอบตัวได้มันเลยเป็นเชิงเหมือนแบบว่า กังวลเครียดอะไรเงี้ยกับคนรอบตัวได้นั่นเองเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังไว้นะครับคิดเอาแล้วกันคือเจอตัวเอง กับอีกคนนึงเงี้ย มันก็คงไม่ค่อยโอเคหรอกมั้งยิ่งเป็นคนที่เครียดเป็นคนที่ติด perfect แล้วอะไรเงี้ยก็จะเจอคนแบบเดียวกันเงี้ยครับเพราะฉะนั้นชาวกัน จะเจอตัวเองนะครับ เรียกว่ากรรมตามสนองนะฮะไปทำอะไรกับใครไว้ ไปประสาทรับประทานกับใครไว้เงี้ยก็จะโดนกลับมาได้นะครับ ต่อมาครับ อุปสรรคปัญหาครับ พระเทวฤาษีครับ ปัญหาใหญ่ของชาวกันนะครับ ก็คืออะไร นี่เลยครับ พอเป็นฤาษีปุ๊บก็จะหมายถึงความอยากสันโดษนะครับ แต่อะไรฮะ อยากสันโดษใช่ไหมแต่สันโดษไม่ได้ เราอยากหาความสงบให้กับตนเองแต่ทำไม่ได้ เพราะว่าเราติดนู่นติดนี่อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจต่างๆเนี้ยครับ มันเลยกลายเป็นว่าเราก็วุ่นวายอยากอยู่แบบ introvert แต่ชีวิตช่าง extrovert เหลือเกินนะครับ แล้วก็สำหรับบางคนเนี่ยมันหมายถึงการระวังการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเหมือนกันนะครับ เช่น คนที่ต้องเจอผู้ใหญ่ตลอดนะครับ หรือบางคนอาจจะไม่ใช่ผู้ใหญ่แต่เป็นคนรอบตัว นะครับ นี่เทียบเคียงกันไปเลย คือมาแนวเดียวกันเลยครับระวังคนรอบตัวอาจจะทำให้เรารู้สึกแบบวิตกกังวล รู้สึกมีปัญหา รู้สึกเครียดมากขึ้นก็เป็นได้นะฮะ ต่อมาครับสุขภาพครับ สุขภาพเนี่ยผมมองว่าเรายังจะต้องระวังเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุอยู่นะครับ ใครก็ตามที่เหมือนทำงานแล้วมันทำงานอ่ะก็คือระวังการเจ็บป่วยจากการทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะใจร้อนทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ ระวังการมีปัญหาเกี่ยวกับพวก ข้อต่อต่างๆ บางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเพศเรื่องฮอร์โมนก็ได้เหมือนกันครับ ถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะหมายถึงช่องคลอด ถ้าเป็นผู้ชายอาจจะหมายถึงต่อมลูกหมากประมาณนั้นนะครับผม สรุปครับ สรุป ไพ่เป็นพระพรหมฤาษีครับ ถือว่าตัวของเราก็ยังได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ ยังมีคนที่ดีที่ยังคอยเกื้อหนุนยังคอย support ตัวของเราอยู่นั่นเองครับทำให้เรานั้นก็ยังมีทิศทางที่ดีเข้ามาได้นะครับ แล้วก็เราอาจจะได้มีการไปเข้าหาคนที่มีความรู้ มีความสามารถมีประสบการณ์ แล้วไปปรึกษาเขาจนได้รับคำแนะนำที่ดีเข้ามาก็เป็นได้ครับ แล้วก็สำหรับบางคนเนี่ย อาจจะหมายถึงการที่เราจะได้เจอกับความสงบจริงๆและได้ปลีกวิเวกสมใจ เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่า ได้พักผ่อนบ้าง ได้เจอกับทิศทางที่ดีบ้างนะครับ ไม่ได้เครียดอย่างเดียว ไม่ได้กังวลอย่างเดียวนะฮะเพราะฉะนั้น สำหรับชาวกันย์ผมเชื่อว่าก็ยังอยู่ในจุดที่ดีอยู่นะครับ แค่อาจจะต้องคอยบริหารคอยจัดการอยู่บ้างในบางมุมในบางจังหวะเวลานะครับ ก็ขอให้ชาวกันย์ทุกคนมีทิศทางที่ดีในการดำรงชีวิตครับ บ๊ายบาย